ปกติพี่ต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ปิดอำพรางหน้าท้องแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วค่ะดูใส่เสื้อผ้าตัวเล็กได้เลยสบายๆรู้สึกว่า happy ชอบคือตอนนี้คือดูดีเลยเอาตอนแรกๆก่อนเข้าห้องผ่าก็รู้สึกกลัวพอทำไปอ้าวไม่เจ็บอ้าวไม่เจ็บเล็กมากค่ะ
อ๋อนี่เท่านี้เลย
แค่เล็กเล็กมาก ช่วงโควิดคือไม่ได้ออกกำลังกายเลยคือกินตอนนี้ก็ไขมันก็เป็นอยู่ที่หน้าท้องเป็นลูกกลมเลยท้องล่างเยอะสุดท้องล่างเยอะสุด แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจก็เลยตัดสินใจปรึกษาที่ KMB ทำเลยทันทีค่ะคุณหมอมือเบามากไม่มีรอยช้ำเลยค่ะ
แผลเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่แอนในเรื่องแผล
เล็กมากค่ะ
อ๋อนี่เท่านี้เลย
แค่เล็กเล็กมาก ก็ใครมีปัญหาไขมันหน้าท้องหรือไขมันแขนขาหรือเหนียงนะคะแนะนำเลยค่ะ KMB รับรองปลอดภัยไม่เจ็บไม่ช้ำค่ะรับรองปังเสียเสียอย่างนี้เลยค่ะ